กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue Archive นะครับนะโดยคลิปนี้เราจะมาแนะนำแนวทางการวางแผนกาชานะครับผมในอนาคตกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่ญี่ปุ่นครับผมเพิ่งจะเฉลิมฉลองครบรอบ 3.5 ปีไปด้วยตู้กาชา limited ครับผม2ตัวก็คือชิโรโกะเทเลอร์ครับผมกับโฮชิโนะโหมดเอาจริงนะครับนะก็เรียกว่าตู้ limited ครับผมเข้ามา 2 ใบพร้อมๆกันนะครับผมและก็ยังมีในส่วนของตัวละครอัปเดต limited เพิ่มอีกทีหนึ่งอีก 2 ตัวละครก็คือซาโอรินะครับผมกับฮิวริด้วยก็เรียกทำให้หลายๆคนครับเป็นกังวลครับผมในส่วนของการสะสมเพชรหรือแนวทางการวางแผนกาชากันนะครับนะและเช่นเดียวกันครับผมเซิร์ฟไทยของเราครับผมหรือก็คือเซิร์ฟ global ของเราก็เพิ่งจะมีการประกาศครับผมในส่วนของตู้กาชา limited ที่จะเข้ามาในวันที่ 30 กรกฎาคมนี้ครับก็คือตู้ของโฮชิโนะครับผมวายดาบนะครับผมและตู้กันก็คือตู้ที่คนรอคอยของเราครับผมก็คือตู้ของฮินะชุดเรสนะครับนะก็ต้องบอกเลยว่าของดีทั้งคู่แน่นอนนะครับนะแน่นอนครับผมเมื่อมีการประกาศตรงส่วนนี้หลายๆคนก็กังวลนะครับดังนั้นคลิปนี้ครับผมก็จะมาสรุปในส่วนของตู้กาชานะครับผมนะตั้งแต่ตอนช่วงอีเวนต์ 3.5 ปีไอ้ 3.0 นะครับผมก็คือตู้ของฮินะเดสไปถึงตู้ของชิโรโกะนะครับผมนะมีตู้กาชาอะไรบ้างนะที่เข้ามาและก็ ตู้ไหนบ้างครับผมที่เราควรจะต้องซีเรียสเป็นพิเศษบ้างนะครับนะและเช่นเดิมครับผมหากต้องการเติมเงินเกม Blue Archive ทางช่องเราก็ขอบริการแนะนำบริการร้านเติมเงินเกมเรือจิโร่เติมกันได้ทุกแพ็คในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจใดสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย อ่ะโอเคนะครับนะ ต้องบอกไว้ก่อนครับผมว่าทางช่องเรานะครับผมนะเคยสรุปในส่วนของไทม์ไลน์ตู้กาชาไปแล้วนะครับผมในส่วนของตู้ไหนต้องเปิดบ้างนะครับผมนะมาเป็นตารางให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็มีตารางดังต่อไปนี้เลยครับโดยตารางนี้ครับผมนะจะอัปเดตครับผมนะตั้งแต่ในส่วนของเดือน สิงหานะครับผมนะตั้งแต่เดือนกรกฎานะครับผมนะจนไปถึงเดือนธันวานะครับผมนะสิ้นปีนี้เลยนะเป็นเสร็จก็ถือว่า 6 เดือน แต่ตู้ของชิโรโกะก็จะอัปเดตเพิ่มเติมไปสักนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตส่วนนี้ด้วยครับแน่นอนครับผมว่าในนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของวงสีแดงครับผมที่เราเคยทำให้มานะครับว่าเฮ้ยตู้เนี้ยมันสำคัญมากนะ ตู้นี้เป็น limited ด้วยนะครับผมนะก็ควรแนะนำอยากให้เปิดมากขึ้น แต่ด้วยการมาครับผมนะคำของตัวน้องชิโรโกะกับโฮชิโนะนะครับผมนะซึ่งเป็นตู้อีเวนต์ 3.5 ปีก็หลายๆคนครับผมก็เลยกังวลว่าพี่ครับผมเพชรจะไม่พอทำยังไงดี ก็มาเดี๋ยวผมจะทำอีกรอบนึงนะครับผมและก็อธิบายเพิ่มเติมแล้วก็จัดในส่วนของความสำคัญให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมเลยดีกว่าครับ โดยล่าสุดครับผมนะที่เราได้ทำการจัดไปเรียบร้อยครับผมในส่วนของไลฟ์เมื่อวานผมก็เอามาสรุปครับผมเป็นตารางง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับนะอันนี้ครับผมก็คือจะเป็นในส่วนของต้องมีต้องเปิดครับตู้นี้นะครับผมในส่วนของแถบนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตู้ที่เรียกว่าใช้งานบ่อยมากๆและก็มีผลต่อตู้เกมค่อนข้างจะถือว่าเยอะเอามากๆเลยนะครับนะอย่างแรกครับผมก็เอาที่ใกล้ๆเลยนะครับผมในที่เราจะเจอกันเลยก็จะเป็นตู้ของน้อง ชิโรโกะนะครับผมนะก็เรียกว่า ไอตัวของฮินะนะครับผมขอไปนะฮินะนะครับผมนะฮินะเรสครับผมนะสำหรับตัวละครตัวนี้ครับนะเป็นตัวแบกของตัวบอสสีแดงทั้งหมดนะครับนะก็ถือว่าถ้าเกิดเราขาดตัวละครตัวนี้ไปนะครับผมนะเวลาเจอบอสสีแดงเข้ามาก็งานเข้าแน่นอนครับผมหากไม่มีตัวละครตัวนี้ก็ต้องยืมเพื่อนแล้วครับนะถือว่ามีตัวเดียวครับผมแบกบอสสีแดงได้ทุกตัวเลยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ช่วยได้เยอะเลยในส่วนของการประหยัดทรัพยากรนะครับผมไม่ต้องเลือกปั้นตัวละครอะไรมากมายปั้นตัวนี้ตัวเดียวก็ถือว่าจบแล้วนะ แล้วก็ damage ค่อนข้างถือว่า OP มากๆนะครับและก็จะมาพร้อมกับตู้การันตีครับผมอย่างตู้ของ โฮชิโนะซัมเมอร์นะครับนะสุดยอด support ครับผมที่ไปได้กับทุกสีนะครับผมนะเพราะเนื่องจากว่ามีความสามารถขี้โกงถึง2ตัวนะครับผม2อย่างด้วยกันก็คือ 1 ความสามารถในการเร่งค่าคอทำให้ทีมเราออก skill ได้ไวขึ้น 2 มีการ buff พลังโจมตีให้ด้วยนะครับนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ขี้โกงสุดๆเลยและเนื่องจาก skill นี้เป็น skill เฉพาะตัวครับมันไม่ทับกับใครด้วยนะครับนะมันก็เลยทำให้ skill นี้เป็นอะไรที่ไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับนะเพราะว่าเราสามารถที่จะเอาใช้ตัวโฮชิโนะครับผมไปซับคู่กับตัวละครที่เป็นสาย buff attack โกงๆตัวอื่นได้ด้วย นะก็2ตู้นี้ครับผมเป็นตู้การันตีแล้วก็มาในส่วนของซีรีส์ช่วง festival ด้วยนะครับนะดังนั้นก็เลยค่อนข้างจะถือว่าเป็นตัวที่ควรต้องมีอยู่แล้วนะเป็นของตายเลยก็ว่าได้นะครับนะ โอเคนะครับต่อไปครับผมก็จะเป็นในส่วนของของตายที่เราจะเจอกันอีกทีนึงนะครับผมก็คือตู้ของ ชุนนะครับผมชุนมาก่อนนะครับนะตู้ของชุนนะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจว่าทางเซิร์ฟ global จะมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับนะอาจจะเปลี่ยนแปลงเป็นชุนหลีก็ได้อันนี้ก็ว่ากันไปแต่ก็ถ้าเกิดชุนเข้ามาจริงผมก็ขอแนะนำว่าควรเปิดนะเพราะยังไงก็เป็นตัว meta ในส่วนของ arena อยู่แล้วนะครับนะคาดไม่ได้เลยครับถ้าถามว่าตู้ชุนจะเข้าจริงก็น่าจะเข้าประมาณช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับนะก็ถือว่านานอยู่เหมือนกันแต่ก็เป็นตู้ทั่วไปนะครับนะบางคนอาจทนไม่ไหวนะครับผมสามารถใช้ตั๋วเลือกก็เลือกออกมาได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัวของชุนครับนะ ใครทนไม่ไหวก็ใช้ตั๋วเลือกเคลียร์มาเลยก็ได้เหมือนกันนะสำหรับชุนนะ ต่อไปครับผมชิโรโกะนะครับผมซัมเมอร์นะครับนะสำหรับตัวของชิโรโกะซัมเมอร์จะเข้ามานะครับผมนะตอนช่วงเดือนธันวานะครับผมนะต้นเดือนธันวาครับนะสำหรับตัวของตัวนี้ก็แปลว่าเรายังพอมีเวลาเก็บเพชรไว้นานพอสมควรรวมถึงถ้าเกิดใครที่ทนไม่ไหวเนื่องจากเป็นตัวละครตู้ทั่วไปครับก็สามารถใช้ตั๋วนะครับผมนะในการเลือกตัวละครเลือกออกมาก็ได้เช่นเดียวกันนะ ก็ถือว่า2ตัวนี้นะครับผมนะ ก็คงต้องสบายๆกันไปครับแต่ตู้ของชิโรโกะนะครับผมในส่วนของตั๋วเลือกเนี่ยต้องรอช่วงตู้ตั๋วของ 3.5 นะครับนะถ้าเกิดใครใช้ตั๋วของ 3.0 ก็จะไม่สามารถใช้ได้นะครับ นะ ส่วนชุนนี้ใช้ตัว 3.0 เลือกได้ครับนะดังนั้นสำหรับ2ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตู้ทั่วไปนะครับนะใครไม่ไหวหรือใครที่ประมาณว่าอยากเก็บเพชรลุยตู้ limited อย่างเดียวก็ปล่อยก่อนก็ได้นะครับนะแต่ว่ารับประกันครับมีติด ID สบายแน่นอนนะ ต่อไปครับผมก็จะเป็นตู้ครบรอบ 3.5 ปีนะครับผมนะสำหรับตัวละครที่เข้ามารอบนี้ครับผมก็จะมีทั้งหมด 3 ตัวอย่างที่ผมบอกไปก่อนนะก็คือจะเป็นตู้ใหม่ 2 ตัว rerun 1 ตัวครับนะคล้ายๆแบบเดียวกับโฮชิโนะซัมเมอร์ก็เป็นตู้ rerun นะครับนะตู้ใหม่ครับผมก็จะเป็น ชิโรโกะเทเลอร์ครับผมกับโฮชิโนะบทเอาจริงนะครับนะ2ตู้นี้ครับผมนะก็จะเข้ามานะครับผมนะช่วงปลายมกราครับปลายมกราก็เรียกว่าปลายจริงๆนะประมาณเกือบ23 24 ประมาณนี้นะกว่าจะเข้านะครับนะ แล้วก็บิกาครับผมก็เป็นตู้ rerun ในครบรอบ 3.5 ปีเช่นเดียวกันใครที่ยังไม่ได้บิกะก็มาเอาตัวส่วนนี้ได้ครับเพราะยังไงก็ถือว่าเป็นตัวละคร meta สีเหลืองครับผมนะคล้ายๆกับฮินาเดนครับผมซึ่งเป็น meta สีแดงนะครับนะ บิกะก็ถือว่าเป็น meta สีเหลืองที่ขี้โกงมากส่วนเอาจริงเนี่ย meta สีฟ้าก็คงเป็นเพราะ2ตัวละครนี่แหละครับนะก็คือชิโรโกเทเลอร์กับโฮชิโนะเอาจริงนะก็เป็น meta สีฟ้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะก็โอเคนะครับนะในส่วนของตู้ต้องเปิดนะครับผมต้องมีต้องเปิดเนี่ยเราก็ระบุในส่วนของช่วงเวลาด้วยเรียบร้อยแล้วใครจะวางแผนยังไงตรงส่วนนี้ก็ละได้เลยนะครับสำหรับในแถวนี้เนี่ยก็สามารถจะหนีได้ก็น่าจะเป็น2ตัวนี้ก็คือชุนกับชิโรโกะครับที่เราสามารถจะพอถอยได้บ้างนะครับนะเพราะว่าเป็นตู้ทั่วไปส่วนนี้ ต่อไปครับควรมีติด ID นะครับนะก็คือตัวละคร festival ทั้งหลายก็คือฮานาโกะกับวากาโบนะครับนะฮานาโกะต้องบอกไว้ก่อนว่าที่ตกลงมาตรงส่วนนี้ไม่ใช่ว่าน้องแกไม่เก่งหรือตัวละครมาเก่งเพิ่มนะเพียงแต่ว่าคอนเทนต์ที่การใช้น้องยังถือว่าน้อยลงนะครับผมนะเพราะว่าคอนเทนต์ม่วงมันยังไม่กลับมานะครับนะช่วงนี้มันก็เลยทำให้ตัวของฮานาโกะซัมเมอร์การใช้งานตกลงแต่ก็ยังถือว่าเก่งอยู่ดีนะครับนะถ้าเกิดหลุดมาในส่วนของการกดตู้ festival นะครับผมนะอย่างเช่นตัวช่วงของฮินาเดสหรือโฮชิโนะเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ตัวของฮานาโกะกับวากาโบเหมือนกันนะก็ถือว่าลุ้นไปนะครับนะได้มาก็ถือว่ายังใช้งานได้ดีอยู่วากาโบครับผมที่ตกมาก็คงไม่ใช่สาเหตุอะไรหรอกครับผมการมาของชิโรโกเทเลอร์กับโฮชิโนะนะครับผมนะทำให้การใช้งานของวากาโบก็ลดลงค่อนข้างจะถือว่า อยู่แบบชัดเจนมากพอสมควรนะครับนะ ส่วนฟูกะนะครับผมนะสำหรับตัวของฟูกะปีใหม่นะครับนะจะเข้ามาครับผมตอนช่วงเดือนกันยานะครับต้นเดือนกันยาเลยครับนะประมาณต้นเดือนกว่าๆเลยก็ได้มาละสำหรับตัวของยูขออภัยครับผมฟูกะนะครับฟูกะนะไม่ใช่ยูกะฟูกะปีใหม่นะ ฟูกะปีใหม่นะครับผมนะก็ต้องบอกว่าถามว่าจำเป็นต้องมีขนาดไหมมันช่วยได้ค่อนข้างจะถือว่าโอเคอยู่พอสมควรเลยนะครับนะอีกอย่างนี้ก็คือเป็นตัวคอน special ครับดังนั้นเนี่ยเราสามารถเอาไปเล่นคู่จัดทีมแบบใครก็ได้ทั้งนั้นนะ ก็ถือว่าโอเคมากๆนะ แล้วก็ตัวลดค่าคอร์สแบบครึ่งนะครับผมนะ ปัจจุบันมีแค่ 2 ตัวเท่านั้นก็คืออุยนะครับผมกับตัวของฟูกะเท่านั้นแค่ 2 ตัวนะ ถามว่ามีอุยแล้วต้องเอาฟูกะไหม ควรมีครับผมควรมีจริงๆนะ เพราะว่าการจัดทีมบางครั้งอุยไม่สามารถลงได้และฟูกะก็สามารถใช้แทนได้ด้วยนะครับ แต่ดังนั้นแนะนำมีดีกว่าแน่นอนครับช่วยได้เยอะเลย แถมประยุกต์ไปอยู่กับทีมใครก็ได้ด้วยนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือในส่วนของตัวละครนะครับผมนะที่อยากแนะนำว่าควรมีติด ID กับทุกคนก่อน ต่อไปครับเราจะมาพูดถึงในส่วนของระดับลงมา อันเนี้ย นานาจิตตังเลยนะครับนะแต่ส่วนใหญ่คนจะคาบกันเยอะเพื่อจะได้มีเพชรครับผมไปอัดตู้กาชาข้างบนกันเยอะมากครับนะ อย่างแรกครับผมนากิสะโคโคนะและก็อาริสึลางเบดนะครับนะในส่วนของตัวนากิสะนะครับผมนะสำหรับตู้กาชาตู้นี้นะครับจะเข้ามาประมาณช่วง เดือนตุลานะครับผมนะประมาณช่วงกลางๆเดือนตุลากว่าๆนะครับนะถามว่านากิสะเนี่ยได้ใช้จริงๆจังไหมต้องบอกว่าณยุคปัจจุบันนี้จะใช้ในส่วนของคอนเทนต์ arena ในอาคารนะครับนะแต่พอไปเปลี่ยนเข้ามาเป็นสนามในเมืองขึ้นมา การใช้งานของนากิสะก็ค่อนข้างจะลดลงไปพอสมควรนะ แต่ก็ยังสามารถเอาไปใช้ในส่วนของคอนเทนต์อื่นได้ในเรื่องของการเคลียร์บอสนะก็ถือว่าโอเคอยู่บ้างนะครับนะ อ่ะก็เป็น limited ด้วยครับนะยังก็น่าจะเก่งแน่นอนอยู่แล้วโคโคนะนะครับผมนะตัว heal นะครับแล้วก็เป็นตัวที่มี skill ในเรื่องของการลดค่า cost ด้วย แล้วก็ฮิวแรงด้วยนะครับนะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีมาก ก็อย่างที่บอกไปครับตัวละครตัวไหนที่มี skill ลดค่า cost นะครับนะก็ค่อนข้างจะเก่งมาก ซึ่งโคโคนะก็จะตอบโจทย์ตรงส่วนนี้ได้ด้วยนะครับ โดยตัวของน้องโคโคนะนะครับนะจะเข้ามาครับตอนช่วง เกือบปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับนะ ประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับนะตอนสิ้นปีก็โอเคอยู่ อลิสึครับนะอันนี้เป็นตัวที่เรียกว่าออกมาแล้วในยุคปัจจุบันนี้ การที่น้องแกขึ้นมาอยู่ในส่วนของ tier ตรงส่วนนี้ได้ก็อาจเป็นเพราะว่าของรักครับผมอลิสึครับผมนะตอนช่วงอีเวนต์นะครับผมนะช่วงปลายพฤศจิกานะครับผมนะน้องแกจะได้รับ อุปกรณ์ของรักครับผมซึ่งทำให้น้องแกเก่งขึ้นมากๆ เรียกว่าเก่งพอสูสีกับพวกตัวละคร meta สีฟ้าได้เลยนะครับนะแต่ก็เก่งแค่ชำนาญพื้นที่แค่ในเมืองเท่านั้นนะครับนะที่โดดเด่นมาก ก็ถือว่าตัวนี้นะครับผมนะ มันเป็นตู้ทั่วไปเราเลยไม่ต้องซีเรียสเท่าไหร่นะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยมีแค่นากิสะคนเดียวที่เป็น limited ส่วนตัวของโคโคนะกับอลิสึนี่ก็เป็นแค่ตู้ทั่วไปจริงนะก็รอหลุด rate มาได้ ต่อไปครับผมนะในส่วนของตัวละครจำเป็นต่างๆนะครับนะตัวละครพวกนี้ครับจะใช้ในส่วนของคอนเทนต์นะครับผมที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตอันใกล้นี้นะครับนะก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญสุดๆเลยก็ว่าได้ แต่ถามว่าจะรีบปั้นไหม อันนี้ ยืมได้ครับผมนะถ้าไม่มีก็ไปยืมเอาก็ได้นะหรือถ้าเกิดจะหาตัวละครตัวอื่นมาแทนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนะพอไหวอยู่เหมือนกัน อย่างแรกครับผมตัวของมิเนะนะครับนะก็บอกได้เลยว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างถือว่าขี้โกงมากๆหนึ่งคือเป็นตัวที่สามารถโดดไปตรงไหนก็ได้และก็ความสามารถในการลดพลังป้องกันฝ่ายตรงข้ามครับผมถือว่าแรงมากๆนะครับนะ ตัวนี้นะในนี้เนี่ยมีแค่ตัวของ โยชิมินะครับผมคนเดียวนะที่เป็น limited นะส่วนโยชิมิกับอิซึนะนะครับผม2ตัวนี้เท่านั้นครับผมที่เป็น limited นะส่วนที่เหลือนี่เป็น normal หมดเลยนะครับนะ ต่อไปครับตัวของอารุครับนะอารุชุด red นะครับนะก็เป็นตัวที่ buff ในส่วนของ cri damage ครับผมนะมีแค่ cri damage อย่างเดียวนะไม่มี cri rate นะครับนะแล้วก็ buff ได้แรงมากด้วยนะแล้วก็ยังพุ่งตรงว่ามี skill คล้ายๆกับตัวของอาโกะล่างปกติด้วยมี heal ด้วยนะครับนะเป็นตัว striker ครับนะวิ่งมาในสนามด้วยนะค่อนข้างจะถือว่าโดดเด่นมาก และก็ค่าคอร์สก็ถูกด้วยครับดังนั้นเนี่ยเราเวลาไปเล่นคู่กับตัวของ มิกะเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะหรือเอาไปเล่นคู่กับตัวอลิสึนะครับนะถือว่าหวังผลได้ดีมากเลย ซากุระโกะนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับนะก็จะเป็นตัวที่ใช้ในส่วนของคอนเทนต์ไต่หอสีฟ้านะครับนะซึ่งก็ไม่รู้จะกลับมาบ่อยอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะการที่ซากุระโกะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าคอนเทนต์หอสีฟ้ามันกลับมาบ่อยมากครับนะก็เลยทำให้น้องแกช่วงเวลาภายใน6เดือนเนี่ยมีการใช้งานค่อนข้างถือว่าถี่พอสมควร นะถามว่าไม่มีซากุระโกะใช้คนอื่นแทนได้ไหมมีตัวละครแทนเยอะนะครับนะล่าสุดก็อย่างเช่นตัวของชิโรโกะเนี่ยอันนี้ก็แทนได้สบายๆเลยนะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวอุตาฮะกีฬาสีนะครับนะก็ประมาณนี้แต่เอาจริงเนี่ยถามว่า อยากจะเล็งสู้ของชิโรโกะปั้นชิโรโกะได้เลยไหมไม่ต้องปั้นซากุระโกะดีเปล่าครับพี่เอาจริงต้องบอกว่ามีทั้ง2ตัวชีวิตสบายกว่าหลายเท่าแน่นอนนะครับนะผ่านง่ายเนี่ยถ้าเกิดมี2ตัวคอยช่วยเหลือครับ ต่อไปนะครับผมโยชิมิครับนะก็เป็นตัวที่ใช้ในส่วนของคอนเทนต์ไต่หอสีแดงบ้างนะครับนะคอนเทนต์เดียวกับตัวของซากุระโกะเลยเพียงแต่ว่าคอนเทนต์ตรงส่วนนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงแทนและโยชิมิก็ตอบโจทย์ตรงส่วนนี้ได้ดีมากแต่ใช้ได้แค่คอนเทนต์ไต่หออย่างเดียวนะครับนะมันไม่เหมือนกับตัวของซากุระโกะที่เอาไปใช้อย่างงานอื่นได้บ้างแต่โยชิมินี่คือได้แค่ไต่หอเดียวมันก็เลยค่อนข้างจะ ลำบากนิดนึงและบวกกับการเป็น limited ด้วยนะครับนะก็เลยทำให้รู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ควรคุณค่าแก่การเก็บพอสมควรเหมือนกัน ต่อไปนะครับผมโบอีครับเป็นตัวละครกระสุนม่วงครับผมเป้าหมาย target เดี่ยวที่ค่อนข้างจะน่าสนใจเป็นพิเศษเลยแต่เป็นตู้กาชาทั่วไปนะครับนะมันเลยไม่ค่อยจะ รอหลุดได้นะครับนะ อีซึนะซัมเมอร์ครับนะการกลับมารอบนี้กลับมารอบที่3แล้วนะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดรอบหน้าก็อาจจะหายไปเลยก็ได้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะในส่วนของอิซึนะครับก็จะมีคอนเทนต์ให้ใช้ค่อนข้างจะหลากหลายอยู่เหมือนกันบวกกับค่าคอร์สที่ถูกนะครับนะและไต่หอก็ใช้ได้ด้วยนะครับนะก็เลยเป็นตัวละครที่ยังไงก็น่าสนใจนะครับนะอิซึนะซัมเมอร์ครับผมนะจะเข้ามาช่วงธันวานะครับผมประมาณกลางเดือนธันวานะ ก็เรียกว่าถ้าเกิดใครที่สามารถสะสมเพชรทันนะครับผมนะจะเอาน้องแกมาประดับ ID ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่ระดับหนึ่งครับ และก็คณะซัมเมอร์ครับนะตัวละครตัวนี้เป็นตู้ทั่วไปแต่หลายคนอวยมากๆรวมถึง fan art ครับการมาของคณะก็เรียกว่าขย่มในส่วนของ X พอสมควรนะรวมถึง Reddit ครับผม fan art มาเต็มเลยนะครับนะแล้วก็โอ้มีให้พูดเยอะมากครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เพราะในส่วนของ fan art ที่เพียบเลยนะครับส่วนการใช้งานในตัวเกมถือว่ามีบทบาทพอสมควรเพราะว่าเป็นตัวที่ลดพลังป้องกันได้หนักที่สุดนะครับนะ ค่าคอร์สก็ถูกมากครับผมเป็น support ที่ดีสวยด้วยหลักๆเลยนะหลายคนก็เลยอวยกันเยอะครับคณะก็แน่นอนครับผมปลายเดือนธันวาครับก็ต่อจากตู้อิซินะเลยนะครับอิซินะมากลางเดือนคณะมาปลายเดือนครับเดือนธันวาก็วางแผนประมาณนี้ก็แล้วกัน ส่วนที่เหลือนะครับผมนะเราขอตัดข้ามไปเลยกันเพราะว่าการใช้งานก็ถือว่าเป็นเฉพาะทางสุดๆนะครับนะแต่ก็ถือว่าถ้าเกิดใครสนใจก็ไปอ้างอิงจากตารางนะครับผมที่เราเคยแปะมาตอนช่วงต้นเกมส่วนนี้ได้นะครับ อ่ะงั้นสรุปครับผมนะอีกรอบหนึ่งกันแล้วกันถ้าเกิดใครนะครับผมกลัวนะครับว่าจะไม่มีเพชรพอนะครับผมนะที่จะเปิดตู้ครบรอบ3ปีครับผมก็ขอแนะนำเล็งแค่ตู้บนตรงส่วนนี้ก็พอแล้วนะครับนะเล็งแค่ข้างบนตรงส่วนนี้แค่นี้ก็สามารถช่วยให้ทุกท่านครับผมเอาตัวรอดได้สบายๆนะครับเพราะว่าเพชรนี่ค่อนข้างจะเก็บได้ประมาณ 40,000 กว่านี่ก็เหลือเฟือนะต่อให้คุณเพชรหมดจากตู้ของน้องฮินะไปแล้วก็ตามนะครับนะก็ยังสามารถมีเพชรครับผมที่จะสะสมทันในส่วนของการเปิดตู้ของชิโรโกะหรือโฮชิโนะได้ไม่ยากเกินไปครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับนะขอให้ทุกท่านโชคดีครับผมกับการสุ่มกาชานะครับผมนะและเกิดอย่ามันกับผีกาชาไปสักนิดนะครับผมนะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหากับการวางแผนกาชาในอนาคตแต่ว่ายังไงผมก็เข้าใจนะเพราะผมก็ผีกาชาสิงออกบ่อยๆเหมือนกันนะครับนะเอาละครับวันนี้ผมพอสแคทขอตัวลาไปก่อนหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ